โอ้ยเยอะแยะเลย สวย
เคยปีก็
งามคักงามแน่ เอาไปแกเอาฝั่งโน้นฉันเอาฝั่งนี้
โน่นโน่นโน่น
โอ้ยแกอยู่ในกอไม้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้อีกสองดอกเดี๋ยวแกเอาเลยในกอนั้นน่ะ แกเอาในกอเลย เดี๋ยวฉัน ดูข้างนอกเอออึ้ง เออ เอ้ยบานภูเถาหัวเข่าไหมดังกรอกกรอก
เนี่ยมันไม่เจ็บ
ไหนนี่แหละกำลังจะถ่ายค่ะคุณเพื่อนอ๋อเนาะย่านตะข่อยว่าอัน ถ่ายไปให้พี่สาวเบิ่งค่ะ ว่างหันเห็นแล้วเด้อค่ะฝูงหนึ่งบ่พากันทายเด้อตื่นเต้น ย่านบ่ได้กันหลายพากันเต้นใส่สวบ <laughs> บ่เก็บเลย เอ้ยโอ้บ่ถ่ายเลย แต่สนุกเก็บ โอ้ยดีนะแก ไหนไหนไหนเดี๋ยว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 แกให้ฉันถ่ายโอ้ โหดูดูพี่น้องพี่น้อง ดูเป็นจุ่มเลยนี่นี่นี่อีกแกสองดอก อุ้ยสามแกสี่แก เอาแล้วว่าบัดนี้ทางบนพระท่านแดใส่กระตาทางปีอีก โอ้ยเก็บเลยเพื่อนโอ้ยเยอะมากแกนู่นฉันเห็นข้างบนแล้วแกนู่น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 
ไปเก็บไปเก็บ
เออฉันถ่ายก่อนดิ เพื่อนกันเลย อึ๊บ
ไปกินข้าวจะรวดนู่น
แก
เราเก็บกองก่อนนะ
เก็บกองก่อน สรุปแล้ว นี่ไงฉันเห็นตรงนี้ ฉันเขี่ยก่อนฉันกลัวฉันเหยียบ เออแกเอาไม้สิเพื่อน หาไม้หาอะไรเขี่ยนี่ค่ะ สามดอก เห็นสามดอกเองค่ะแต่ว่าอ่อนอยู่ เก็บกระหน่องอึงบ่อ่อนเลย หลังดำบนละ ยังว่าเห็ดทานเนาะ ดำมาแล้วนี่ค่ะ โอ้ย ก็ได้ว่าแตกต่างกันดอกเด้อค่ะ มาสองคน แบ่งกันเก็บอยู่สองคนละเนาะ แกเห็นไหม อันนี้ฉันได้กี่ดอกวะ2 4 6 7ดอกวะแกของแกล่ะ
ฉันได้ดอกน้อย
ของเธอได้เยอะเลย กี่ดอกวะ8 ดอก9 ดอก9 ดอกพอดี
เดี๋ยวหาก่อนเนาะ
เออเดินวางก่อนวางตะกร้าก่อน อันนี้ก็ยังไม่ได้ อันนั้นก็ยังกองไว้นั่นแหละของฉันเดี๋ยวก่อน มันกำลังสนุก เออ ปีนั้นแกไม่ได้แค่ดอกเดียวเองเนาะตอนเรามานั่งพักอะ
มือเคยชนะมุนเดี๋ยวนะ
ตาดีมากเลยแกอ้อมไปด้วยข้างหลังด้วยเด้อข้างกอมงกอไม้อะฉันไม่ได้ดูด้วย ฉันก็ตื่นเต้นก็เต้นใส่ขึ้นกันแล้ววะ
เก็บใส่แล้วฉันเก็บผิดนะ
อ๋อเหรอคะตามบาย
เก็บให้
ตามบายเพื่อนตามบาย ป้าดได้ครึ่งตะกร้าเลยทีนี้ ดูดีมีระดับขึ้นมาเลยนะคะคุณเพื่อน
เออ ก็ไม่เคลียร์ดีหรือยังตรงนั้น
ยังสิ
เคลียร์ก่อน
เขาก็ยังบอกว่าเขาไม่ได้ดูของแกนะเขียยัง แกดูข้างล่างด้วยเด้อ เดี๋ยวฉันเอาตะกร้าเขี่ยดูก่อนว่าแก ฉันก็สงสัยเหมือนกันแหละ
เคลียร์
ใบไม้ฝั่งฉันน่ะมันหนา ฝั่งแกไม่เท่าไหร่อ่ะ
ใส่
จุ่มนี้แกได้กี่ดอกวะ
ฮะ
จุ่มนี้ฉันได้กี่ดอกวะเดี๋ยวดูก่อน 2 4 6 8 10 12 ดอกค่ะพี่น้อง12 ดอก
ตื่นตกใจ
อุ้ย13 ดอกกระดอก จิลิตซ้ำเม็ดกระดุม โอ้ยแค่นี้ก็ดีใจ หาวดหาวดงกันแล้วค่ะ
เขียนให้เลย
ฝั่งนี้อีก14โอ้ย
มาใส่มาใส่
นี่ถ้าเห็นคนละข้างก็ฉันก็คงจะได้น้อยกว่าแกนะพอๆกันนะเนาะแกเนาะ
พอกันก็เก็บด้วยกันนะเนาะ แกยังให้ฉันเลย มาด้วยกันเนาะ
2 14 16 18 20โอ้ย22 ดอกแกตรงนี้ดูดีเลยแก12 ดอก22 ดอก นี่ดอกเล็กมันมีอยู่ เนี่ยเคลียร์บัด มีแห้งขึ้นมาเลยเฉยๆเลยเชียเดียว
<laughs> โอ้ยจะรอดมันเตนเนาะ ถ้ามาคนเดียว
อุ้ยของแกแม่สวยขนาดเลยแก <laughs> มีแต่ดอกงามๆเลยวะของแก ของฉันยังว่ายังหลังอันนี้เลยข้างบนนี่เราก็
เก็บเลยเก็บ
เห็นอีกแล้วนะคะ
เก็บเลยเก็บเลย
อันนี้
โอ้ ต้องหน้าบ้าน
เห็ดถ่านค่ะพี่น้อง เห็ดถ่าน ต้องให้เพื่อนข้ามไปดูฝั่งนั้น
แต่ตรงนั้นจะดีกว่าเนี่ย
สี่ดอกน้อยๆสี่ดอกน้อยๆก็สวยค่ะชอบชอบ เพิ่มอีก4 ดอก
ตื่นเต้น
เอาเก็บเลยแก เก็บเลยแกเก็บดอกให้ฉันเก็บดอกนี้ทำไมของฉันมันไม่สวยจริงๆก็เวเวก็เวก็ว่า
ใหญ่นะจ๊ะ ไม่ขโมยกัน
นี่ดีแต่มาได้ตรงนี้นะ
ขโมยกันนะ
นี่
ขโมยกันนะ
รอยเขาเหยียบได้แกนี่
เนาะ
รอยเขาเหยียบทำไมบินหมด
ไม่อันนั้นมันกิน
อุ้ยนี่ดอกน้อยๆเอ็นถึง เขี่ยหาอีกข้างหลังนู่นแกห้องนู่นอีก
นั่นเขี่ยเอาสิ
มันได้แล้วหรือเปล่าแก แกก็ให้แต่แนวได้ๆใช่ไหม แกก็ได้แต่ดอกงามๆเนาะ
คนขี้เหร่ก็ให้เอาอย่างนี้
หยาบคาย
หมายถึงฉันไม่ใช่แก
มีอีกแกมีอีกอุ้ยดีใจดีใจทางนี้ก็มี ถือว่ามีนะนี่
มีอากาศมันเย็นหรือเปล่านะ
ทุกที่เราเดินมายังไม่เห็นสักดอกเลยเห็นไหม เดินมาจนไม่เจอ เพิ่งจะเจอนี่แหละ ข้างกอไม้ก่อนชอบออกข้างกอไม้
มีแต่บะใหญ่ แอบไปทางนี้
แกไส้เดือน แกมาเอาเลยดอกอย่างงาม ไส้เดือนนะคะ หลานสาวฉันเปลี่ยนชื่อแล้ว เห็ดจิ้งหรีด <laughs> ไอ้ปุก เห็ดจิ้งหรีด
ไม่ขามันตกเป็นยังไงล่ะ
<laughs> เดี๋ยวนางเห็น
ขามันละโป๊กอ่ะ
นะก็บอกโอ๊ยเนาะเสียดายหนูไม่ได้ไปก็จะว่าอีกแล้วเอ้าเธอก็เลยเนาะ พี่น้องเบิ่งนี่
โอ้ยของแกทำไมใหญ่จังอ่ะ
โอ้ยแกนี่ดูมีแต่ดอกใหญ่ๆ ก็ฉันมันใหญ่ <laughs> นี่ไงเออ
โอ้
นี่
โหเนาะ
สอง
เดี๋ยวเดินดู
สาม
โอ้
สี่
สวยงามมาก
ห้ามี5 ดอกอะแก ยังไม่ได้เขี่ยเลย นั่นบอกแต่เขาว่าห้ามใช้มือ ตรงนี้ได้5 ดอกว่าแกเขี่ยก่อน แกฉันจะได้เต็มตะกร้าจริงเหรอเนี่ย
เออ
เป็นไปได้เหรอตะกร้าใหญ่ๆมันก็ไม่รู้ก็เพิ่งเห็นเหมือนกันแกได้กี่ดอกเมื่อกี้
ใส่ที่ไหนแล้วเรามันหมดแล้ว 2 ดอก
แกดูไปฝั่งนู้นด้วยนู่นฝั่งนู้นก็มีนะแกดูฝั่งนี้ก่อนดูฝั่งนี้เราด้วยกันก่อน เดี๋ยวค่อยเดินไปด้วยกันก็ได้ อุ้ยแก เจออีกดอกนึงเป็นหกว่ะแกเคลียร์เอาแกเคลียร์เคลียร์ แกเคลียร์เคลียร์มาฝั่งฉันนี่แหละเคลียร์เลย
หาไม่เจอหรอกแก
บัดแล้วแก ฉันก็บัดบัดเหมือนกัน
บัด บัดบัดโอ้
อึ๊บโอ้ยลุกก่อน ใช่จะลุกก็โอ้ยจะนั่งก็โอ้ย เฮ้ยขอบคุณค่ะมารอบที่แล้วเราไม่เจอเนาะ มันเพิ่งจะออก
เห็นไหมเขาจะให้ได้เต็มตะกร้าเห็นไหมล่ะ
โอ้ยนี่แกเห็นอีกหนึ่งใต้ดิน
เออแกเหยียบหรือเปล่า
ยัง ฝั่งนี้ก็ใช่ด้วยคุณเด้อ ฝั่งนี้ก็ใช่ เห็ดแดง ออกบางๆ ฝั่งนี้ก็คงจะให้แกเก็บไว้ละ